สวัสดีค่ะ ส่องเลขหางประทัด พิธีเบิกเนตรท้าวสุวรรณวัดท่าเกย งวด 16 เดือน 4 67 เมื่อวันที่ 13 เมษายน 67 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า พระครูโอภาสธรรมรักษ์ เจ้าคณะตำบลป่ากุ่มเกาะ เจ้าอาวาสวัดท่าเกย ตำบลป่ากุ่มเกะ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยชาวบ้านจำนวนมากได้ทำพิธีบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณ 3 องค์ หลังจากได้รวบรวมปัจจัยองค์ท้าวเวสสุวรรณขึ้นและตั้งอยู่บริเวณหน้าศาลการเปรียญของวัด ตามความเชื่อที่ว่าท้าวเวสสุวรรณคือเทพผู้ยิ่งใหญ่ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ อธิบดีแห่งอสูรและเป็นเทพผู้ปกครองพระพุทธศาสนา คุ้มครองโลกมนุษย์ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิต อีกทั้งเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภที่มีขุมทรัพย์มหาศาล โดยมีพระครูปลัดธนโรจน์ เจ้าอาวาสวัดหนองทอง ทำหน้าที่เป็นเจ้าพิธีบวงสรวงเพื่อเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณและจุดประทัด 10,000 นัดเพื่อความเป็นสิริมงคล และให้ชาวบ้านที่มาร่วมพิธีนำไปลุ้นโชคในช่วงปีใหม่ไทยวันสงกรานต์ เลขประทัดที่ได้ก็คือ 52649 ค่ะ รวยๆค่ะ อุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลขอบคุณสยามนิวค่ะ